ครับ สวัสดีครับ วันนี้พอดีมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่า Ringtone หรือว่าสายเรียกเข้านะครับ ในรุ่นเครื่อง Digital ของ iPECS นะครับ ตัวนี้เราจะสามารถแยกเสียงเรียกเข้าได้เป็นสองแบบนะครับ ก็คือเรียกจากสายภายใน หรือว่าเรียกจากสายภายนอกนะครับ สามารถตั้งให้แตกต่างกันได้ กับวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เรากดที่ฐาน slash โปรแกรมนะครับ ครับ แล้วกดเข้าที่โปรแกรมนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้จะเป็น Ringtone สำหรับสายภายในนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่ศูนย์หนึ่ง วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้กดที่เลขนะครับ ครับ จะมีทั้งหมดสิบห้าเสียงนะครับ ครับ แล้วก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ถึงสิบห้านะครับ ครับ ถ้าเราจะเซฟเสียงไหนนะครับ ก็ให้เรากด hold slash save ตัวนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เสียงเรียกเข้า ซึ่งเป็นเสียงภายในก็จะดังเป็นเสียงที่สิบห้านะครับ ก็คือเสียงเมื่อสักครู่ที่เราได้เซฟไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาแสดงวิธีการตั้งเสียงเรียกเข้าจากสายนอกนะครับ ก็กดหนึ่งสองนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งห้านะครับ เราก็กดเรียกฟังเสียงได้นะครับ ผมจะกดทดลองเรียกฟังเสียงหนึ่งศูนย์นะครับ ครับ แล้วพอเรากด เราเจอเสียงที่เราเลือกแล้วก็กดปุ่ม hold and save นะครับ slash save ตัวนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นการเลือกเสียงเรียกเข้านะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ